ต่อไปจะเป็นการต่อบทที่ 5 แบบที่ 1 นะครับ ต่อบทที่ 5 แบบที่ 1 นะครับ จะใช้บอร์ดเบสบอร์ด LCD นะครับ แล้วก็ potentiometer ครับ เอา potentiometer ครับ เสียบลงเบสบอร์ดนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้สายตัวผู้ และตัวผู้นะครับ เสียบเข้าไปที่ขาแรกของ potentiometer นะครับ ต่อเข้ากับขั้วลบครับ นี่นะครับ ต่อไปขาตรงกลางนะครับ จะใช้เป็นตัวผู้และตัวเมียครับ ต่อเข้ากับ A0 ของโหนดนะครับ แล้วก็ขาสุดท้ายนะครับ ต่อเข้ากับขั้วบวกนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการต่อ LCD นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาทุกสายไปต่อกับที่ เบสบอร์ดนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ไปนะครับ เส้นสีดำนะครับ เส้นสีดำคือ ground นะครับ ต่อ เส้นสีดำคือ ground นะครับ ต่อเข้ากับ ground ของบอร์ด node นะครับ ต่อไปเส้นสีขาวนะครับ คือ เส้นสีขาวคือ VCC นะครับ VCC ต่อเข้ากับ VAN ของโหนดครับ ต่อไปส่วน สายสีม่วงจะเป็น SDA นะครับ ต่อเข้ากับ D2 นะครับ ต่อไปสีเขียวนะครับ SCL นะครับ สายสีเขียว ต่อเข้ากับ D1 ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เป็นการต่อ ขั้วลบนะครับ ของเบสบอร์ด เข้ากับกาวของโหนดนะครับ แล้วก็ขั้วลบของเบสบอร์ดนะครับ ต่อเข้ากับ 3V3 ของบอร์ดนะครับ โหนด แล้วก็เสียบ USB เลยครับ นี่นะครับ แล้วก็หมุน potentiometer นะครับ จากน้อยสุดไปมากสุดนะครับ เป็น 1024 นะครับ ต่อไปจะเป็นการอธิบายโค้ดนะครับ บรรทัดแรก include wire นะครับ เป็น library ที่เป็นสำหรับการเชื่อมต่อ I2C นะครับ ต่อไปเป็น include liquid crystal i2c.h นะครับ เป็น library สำหรับควบคุมจอ LCD ที่เชื่อมต่อผ่าน I2C นะครับ liquid crystal I2C LCD นะครับ การเป็นการสร้าง Object ชื่อ LCD นะครับสำหรับควบคุมจอโดยระบุ 0x27 เป็นที่อยู่ของ I2C สำหรับ LCD นะครับ 16 เป็นจำนวนคอลัมน์ 2 เป็นจำนวนแถวครับ ไป con int analog win เท่ากับ 0 เท่ากับ a0 นะครับ การสร้างเป็นการประกาศสร้างตัวแปรที่ชื่อ analog นะครับ analog print และกำหนดให้ค่าเป็น a0 ครับ ต่อไป int sensor value เท่ากับ 0 ครับ ประกาศตัวแปรชื่อ sensor value ครับ ซึ่งเก็บค่าอ่านได้จาก analog print โดยกำหนดเริ่มต้นเป็น 0 ครับ ต่อไป void system นะครับ serial begin 115200 เป็นเริ่มต้นการสื่อสารที่ความเร็ว 115200 บิตต่อวินาทีครับ LCD begin เป็นการเริ่มต้นทำงานของ LCD ครับ LCD backlight เปิดไฟ backlight ของ LCD ครับ LCD set cursor 0 0 นะครับ เป็นการกำหนดตำแหน่ง cursor ไปที่คอลัมน์ที่ 0 และแถวที่ 0 ครับ LCD print port value พิมพ์ข้อความ port value บนจอ LCD ครับ ต่อไปจะเป็น void loop นะครับ sensor value analog print นะครับ อ่านค่า analog จาก analog print A0 ซึ่งจะมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 1023 นำมาเก็บไว้ในตัวแปร sensor value นะครับ ต่อไป serial print sensor value ครับ พิมพ์ค่าของ sensor value ออกทาง serial monitor พร้อมบรรทัดถัดไปครับ If sensor value น้อยกว่าหรือเท่ากับ 999 นะครับ LCD set cursor 15 และ 0 เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่คอลัมน์ 15 LCD print พิมพ์ช่องว่าง เพื่อลบตัวเลขหลักพัน If sensor value น้อยกว่าหรือเท่ากับ 99 LCD set cursor 14 และ 0 เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่คอลัมน์ที่ 14 LCD print เป็นการเว้นช่องว่างนะครับ LCD set cursor 12 และ 0 เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่คอลัมน์ที่ 12 LCD print sensor value เป็นการพิมพ์ค่าล่าสุดของ sensor value ลงไปบนหน้าจอ LCD ที่ตำแหน่ง